มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Bike DIY นะครับผม อันนี้ก็เป็นลำโพงนะครับที่ พี่สาวคนหนึ่งที่ติดตามผมจากทางช่องนะครับ ได้ส่งมาให้ดูเป็นลำโพงบลูทูธนะครับ ปัญหาของลำโพงก็คือ สายชาร์จนะครับ ตรงนี้ หักงอนะครับ ขั้ว Type C นะครับ น่าจะชาร์จแบตไม่ได้นะครับ ผมก็เลยว่าเคสปกติเนี่ยผมก็เคยเปลี่ยนเฉพาะ Type C ที่เป็นแบบนี้นะครับ Type C ที่อยู่ตามเมนบอร์ดวงจรอะไรอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้เป็น Type C ที่ติดกับสาย ผมก็เลย แน่นอนงานนี้อาจจะได้ DIY หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวแกะดูก่อนครับ เพราะว่ามันเป็นสายอาจจะเปลี่ยนทั้งสายเลยหรือเปล่านะ นี่ก็ไขออกมาดูก่อน ก็ผมมาสังเกตดูตรงเนี้ยเขาเขียนว่า warranty void if you remove นะครับ if remove ก็คือว่าถ้าคุณลอกหรือว่า ดึงตัวนี้ออกเนี่ย ประกันจะหมดทันทีนะครับ ก็แสดงว่าต้องมีอะไรฝังอยู่ตรงนี้ เขาถึงห้ามลอกออกมานะครับ ก็แสดงว่าน่าจะเป็นจุดสกรูนะครับ ตามพื้นฐานทั่วไปของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย นี่ไงเห็นไหมตัวหนึ่งเนี่ย สกรูตรงนี้ออกเลย มันยึดไว้อยู่ เนี่ย จริงๆด้วยนะครับ นี่ก็งัดขึ้นมาเลยเอาออกมาได้แล้ว โอเค เอาแบตเตอรี่ออกมาได้นะครับ ติดกาวสองหน้าไว้ ดึง กันโฟมออก แล้วก็มาเจอกับแจ็คแบบนี้ เนี่ยครับคน สรุปสายไม่ สาย Type C เนี่ยมันก็เป็นแจ็คแบบนี้ เอาไงดี เอาไงดีครับ เอาไงดีก็คือต้องหาสายอันนี้ก่อน ถ้าไม่มีเราถึงจะต้อง DIY นะ ด้วยการตัดต่อสายชาร์จที่เป็น Type C นะครับ ก็ด้วยความอยากรู้ ว่า Type C ข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ผมก็เลยแกะออกมาเลย Type C จริงๆแล้วเนี่ยก็คือ ไฟก็ใช้อยู่ประมาณ 4 ขานะครับ จะเห็นตัวอักษรตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ground นะครับ GND ground ต่อมาก็ขา A6 A7 แล้วก็ VCC นะครับ มาดูสายที่ผมจะบัดกรีเข้าไปนะครับทุกคน ก็จะมีสีแดงอยู่ฝั่งขวาสุด แล้วก็ตามด้วยสีขาว สีเขียว แล้วก็ตามด้วยสีดำนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นไฟที่มาจากสายชาร์จนะครับ ไฟบวกนะครับ อันนี้เป็นไฟลบสีดำนะครับ อันนี้2ตัวนี้เป็นสาย Data ลบกับ Data บวกนะครับ จะบัดกรีตามนี้ สีแดง ขวาสุดนะครับ สีแดง โอเค ก็เรียบร้อยครับ สำหรับการบัดกรีสาย อันนี้ก็เป็นการทำแลบนะครับทุกคน ก็เดี๋ยว จะมาลองชาร์จดูนะครับ ว่ามันจะชาร์จได้หรือเปล่านะครับ หลังจากที่ผมพยายามวิจัยแล้วก็หาแนวทางที่จะซ่อม หัว Type C USB ให้ได้นะครับ สรุปก็คือ ภารกิจของผมก็คือล้มเหลวนะครับในหัว USB Type C เนี่ยต้องบอกเลยว่า USB Type C ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ หลายๆหัวเนี่ยนะ คือมันมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันนะครับ ในหัว USB Type C เนี่ยมันจะมีวงจร มันจะมีแผง connector นะวงจร ในนี้จะมี capacitor แล้วก็ resistor เป็น R ตัวเล็กๆฝังอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำคุณสมบัติในการที่จะ ผ่านกระแสเรื่องของระบบไฟแล้วก็การโอนถ่ายข้อมูลนะครับ ส่วนของตัวที่มันเสียเนี่ยก็คือวงจรเขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ดูนะครับไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ มันเป็นวงจรจัดเรียงกระแสนะครับ มี capacitor มี resistor แล้วก็มีการโยงวงจรคนละรูปแบบเลยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นลักษณะว่ามันใช้แทนกันไม่ได้ นี่ผมถึงขนาดผ่าหัวนะ ผ่าหัวออกมาแล้วก็เพื่อที่จะมาดูว่า วงจรมันเป็นยังไงนะครับ ในเรื่องของการ connector pin เหมือนกันนะครับ ทำวิจัยด้วยการตัดหัว Type C เนี่ยหมดไปประมาณ3หัว ถ้ารวมตัวนี้ก็คือ5หัวนะครับ ก็คือตัดทั้งหมดรวม5หัว สรุปไม่ได้ ก็เลยต้องมาแปลงเป็นแบบ USB 2.0 นี่นะครับ ใช้ USB 2.0 เพราะว่า ลำโพงตัวนี้เนี่ยนะครับ มันใช้งานแค่ Data ลบ Data บวก แล้วก็ หัว USB ที่สามารถชาร์จไฟได้นะครับ ก็เลยแปลงมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือผมทำให้ลูกค้าฟรีนะครับ ก็คือป้องกันสายมันหักสายมันขาดที่คอนะครับ ลูกค้าบอกว่า ซ่อมไปแล้วเนี่ย มันจะมีปัญหาอีกไหมสายจะขาดจะพังอีกไหมผมก็เลยแนะนำแบบนี้ ก็เลยแถมให้นะครับ ลูกค้าอยากได้นะครับไม่ได้คิดตังค์นะราคามันอาจจะแพงเวอร์ อันนี้ผมไปดูราคามาแล้วนะ เกือบหมื่นนะครับ อันนี้ราคาเกือบหมื่นนะครับ standby ใช้งานได้ 18 ชั่วโมงชาร์จ 1 ครั้งนะ ตามสเปคที่เขาระบุมานะครับ เชื่อมต่อผ่าน USB ในการใช้งานได้กับคอมพิวเตอร์นะครับ ผ่านบลูทูธได้ เนี่ยนะครับ test ดูแล้วเสียงดีมากนะครับ เสียงดีมาก เดี๋ยวมาดูเรื่องของการแปลงเลยดีกว่า การแปลงสายผมแปลงแบบนี้ ตัดต่อหัวแจ็คธรรมดานะครับ ตัดต่อหัวแจ็คธรรมดาเลยนะตัดต่อแล้วก็จะเก็บสายเข้าที่เดิมนะครับอันนี้ไม่มีอะไรมากเนี่ยเป็นแจ็คเสียบลงไปแล้วก็เอาสายมาต่อกันแค่นั้นเองนะครับ มันอาจจะฟังดูง่ายแต่ตอนทำมันยากนะครับเพราะสายมันเส้นเล็กมากผมพูด ให้ฟังดูง่ายนะก็คือสายที่เราจะต่อเนี่ยนะครับ ก็คือมันมีทั้งหมด4เส้นใช่ไหม นี่ ต่อเข้าตามสีเดิมนะครับ แดงนี่จะเป็น VCC ดำเป็นกาวนะครับขาว Data บวกเขียว Data ลบ ก็ให้เราไปซื้อสาย USB มาแบบนี้นะครับเอายี่ห้อดีๆนะครับหัว ที่มันแบบมีมาตรฐานหน่อยนะครับสายไฟมันจะได้เส้นใหญ่ๆนะครับเวลาเราใช้งานจริงเนี่ยไฟชาร์จไฟหรือว่าใช้งานเรื่องสัญญาณมันจะมาเต็มนะครับ อย่าไปซื้อเส้นละ55 บาทมาใส่นะครับอันนั้นมันไม่ค่อยดีนะเสร็จแล้วให้เรามาตัดนะครับตัดออกนะตัดหัวออกแล้วก็เอาเฉพาะฝั่งเนี้ยมาใช้งานนะครับผมเนี่ยนะครับโอเค ผมจะเชื่อมต่อผ่าน ตัวดูกระแสของ USB นะครับ นี่ดูวนดูกระแสนะครับ เสียบเข้าไปฝั่งเอานะแล้วจะไปเสียบเข้ากับ อะแดปเตอร์นะครับ ตัวชาร์จนะทุกคนดูนะครับว่ากระแสเขาจะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยพอเสียบเขาจะตรึงตึงเลยนะครับผมปรับตัวเลขลงเข้มๆนะครับก็จะกินกระแสอยู่ประมาณ ตอนนี้เมื่อคืนผมก็ชาร์จไปบ้างแล้วนะครับตอนนี้กินกระแสอยู่0 ตัวเลขด้านล่างนะครับ 0.62 แอมป์นะครับ 0.5 แอมป์ 0.6 แอมป์ ไฟที่วิ่งเข้าก็ออกมาจากอะแดปเตอร์ก็ 5.13 โวลต์นะครับอันนี้ก็มีการกินกระแสอยู่นะครับ นี่ก็ เป็นในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ จากนั้นเราก็มาเก็บสายนะครับประกอบเข้าที่เดิมนะครับ สายตัวเดิมนี้จะ มีความอ้วนขึ้นนิดนึงนะ มันจะรู้สึกว่ามันจะอ้วน อ้วนกว่าเดิมนิดนึงนะครับ นี่เราก็ต้องเก็บดีๆ ตรงนี้สายที่ม้วนมานะครับ มันจะออกแนวโค้งตรงนี้นะครับนี่สายมันต้องกดลงกับพื้นแล้วก็จะเรียงตัวขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสำหรับ เปลี่ยนสายลำโพง EPOS นะครับ ลาแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ